สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NIDA IT Square ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รัฐกร พูลทรัพย์ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของเทคโนโลยีของ SME ครับ SME บริษัท SME ต่างๆนะครับ มีความสนใจที่จะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาเพื่อช่วยในการบริหารกิจการ ให้มีประสิทธิภาพและได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ เราเริ่มต้นจากทางด้าน Sales and Marketing ก่อนครับท่านผู้ชม เริ่มต้นสมัยก่อนนะครับทางด้าน Sales and Marketing เนี่ยนะครับก็เริ่มมีการใช้อีเมลนะครับเริ่มมีการใช้ SMS ในการนะฮะโฆษณาประชาสัมพันธ์บริษัทในการให้บริการต่างๆนะครับวันนี้นะครับ เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาอีกหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น Facebook นะฮะหลายๆบริษัทก็มีการที่จะประชาสัมพันธ์บริษัทตัวเองเนี่ยผ่านทาง Facebook นะครับซึ่ง Facebook เนี่ยนะครับก็นับว่าเป็น service อันหนึ่งนะครับซึ่ง service ตัวนี้นะครับเราเรียกว่าเป็น Cloud Services คือการให้บริการแบบที่ SME เนี่ยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับทางด้านต้นทุนทางด้านฮาร์ดแวร์เลยนะครับมาถึงขอให้เชื่อมต่อทางอินเทอร์เน็ตได้ก็สามารถจะให้บริการทางเทคโนโลยีด้านสารสนเทศได้นะครับ เทคโนโลยี Cloud Service นะครับมีประโยชน์หลายอย่างนะครับอันแรกเลยนะครับประโยชน์ที่เกิดขึ้นนี่ก็คือว่า มีความเป็นอิสระนะจาก สิ่งที่เราจะใช้นะครับหมายความว่าคุณจะใช้บนคอมพิวเตอร์ก็ได้ใช้บน mobile ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะโดยที่ไม่ต้องมาสนใจว่าเครื่องของคุณจะอยู่ที่ไหนคุณจะเก็บข้อมูลที่ไหนยังไงเป็นต้นนะครับงั้นพูดง่ายๆว่าเราจะไม่ต้องกังวลในเรื่องของโครงสร้างต่างๆที่ต้องมาสร้างนะครับ SME ไม่ต้องมีการลงทุนครับไม่ต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์ไม่ต้องมี network นะครับไม่ต้องมีในเรื่องของ backup plan อะไรต่างๆเพราะว่าผู้บริการเนี่ยจะให้บริการเหล่านี้ให้เราเบ็ดเสร็จนะครับงั้นก็เท่ากับว่าต้นทุนในการบริหารจัดการหรือต้นทุนในการบำรุงรักษา ของ Cloud Services เนี่ย SME ไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียว นะครับรวมถึงข้อดีในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะในการให้บริการแล้วก็การขยายกิจการในอนาคตเมื่อก่อนเราอาจจะใช้อยู่แค่3คน5คนนะครับในอนาคตเราขยายเป็น20คน30คนเราก็สามารถทำได้ อันสุดท้ายครับที่เราจะขยายต่อไปก็คือว่าเรื่องของความมั่นคงและปลอดภัยของข้อมูลนะครับโดยเฉพาะการเข้าไปใน Cloud Service ต่างๆเนี่ยนะครับเรามีมาตรการในการควบคุมและป้องกันนะฮะการเข้าถึงจากผู้อื่นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยได้หลากหลายวิธี ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาดูประโยชน์ของ Cloud Services กันนะครับ Cloud Services เนี่ยข้อแรกเลยครับก็คือว่า การใช้ Cloud เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ทุกที่นะครับได้ทุก device ไม่ว่าจะเป็นบนคอมพิวเตอร์ บนมือถือ บนอุปกรณ์แท็บเล็ตของท่านนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าบริษัทเองบริษัท SME เองเนี่ยนะครับไม่ต้องลงทุนทางด้าน Infrastructure ครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไม่ว่าจะเป็น network นะฮะหรือการเก็บข้อมูลจำนวนมหาศาลนะครับซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องใช้บุคลากร หรือผู้เชี่ยวชาญในการดูแลสิ่งเหล่านี้เลย ซึ่งทำให้ต้นทุนของบริษัท SME เนี่ยนะครับ ถูกลงมากๆนะครับ รวมถึง ความน่าเชื่อถือได้ของการให้บริการนะครับ เราสามารถจะใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็สามารถที่จะขยายไปตามธุรกิจของเราในการเติบโตได้ นะครับ อย่างเช่นเราเคยมี 2 user อยู่ ปัจจุบันเราจะขยายเป็น 10 user 50 user เราก็สามารถจะใช้บริการได้เหมือนเดิม Cloud Services เนี่ยนะครับเราสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทนะครับ ประเภทแรกเลยเนี่ยเราเรียกว่าเป็น Infrastructure คือการให้บริการพื้นฐานนะครับ อย่างเช่นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ เป็นเซิร์ฟเวอร์ เป็นที่เก็บข้อมูลต่างๆนะคือระดับแรก ส่วนใหญ่แล้วนะครับระดับแรกเนี่ยจะให้บริการกับบริษัททางด้าน IT ซะส่วนใหญ่นะครับในระดับที่2เนี่ยดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นระดับเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มนะฮะคือการให้บริการทางด้านฐานข้อมูล เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือการให้ในเรื่องของเครื่องมือในการพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆ ซึ่งตรงนี้ SME ก็เริ่มที่จะเข้ามาใช้ได้บ้างแล้วนะครับ จนอันดับสุดท้ายนะครับเป็นระดับที่เรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันนะหรือเป็น software as a service ก็คือว่า SME เนี่ยสามารถจะมาใช้แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ไม่ว่าจะเป็นอีเมล ไม่ว่าจะเป็นระบบ CRM นะฮะหรือเกมต่างๆ สามารถจะใช้ใน Cloud Services ตรงนี้ได้ ตอนนี้เนี่ยเราเข้าใจแล้วว่า Cloud Services เนี่ยถูกจัดแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับ ตอนนี้เรามาดูครับว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ย Cloud Services เนี่ยลดต้นทุนเราได้จริงหรือเปล่า เราเปิดเป็นบริษัทมาแล้วเราจะใช้ Cloud Services เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องพิจารณาอันแรกเลยครับ ในเรื่องของ Internet Access ในเรื่องของ Internet Access เนี่ยนะครับ เราคงลดต้นทุนไม่ได้ เพราะ Cloud Services นะครับ หัวใจคือเราจะต้องมี Internet Access อยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ต้องมีความน่าเชื่อถือได้ รวมถึงมีspeed ที่เร็ว เพราะฉะนั้นต้นทุนในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ยตัดไปเลยนะครับ เราคงต้องให้ มีต้นทุนในเรื่องของอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ อันที่ 2 คือในเรื่องของ PC เรื่องของแท็บเล็ต เรื่องของสมาร์ทโฟนต่างๆ อุปกรณ์เหล่านี้ก็ไม่ได้หนีหายไปนะครับ เราจำเป็นต้องมีอุปกรณ์เหล่านี้ในออฟฟิศในสำนักงาน ให้พนักงานเราใช้ เพราะเหล่านี้คือต้นทุนของบริษัท SME อยู่นั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่จะลดได้อันหนึ่งที่เราเห็นก็คือในเรื่องของ Technical Support นะฮะ คนที่เคยต้องมาพัฒนาซอฟต์แวร์ คนที่เคยต้องมานั่งดูแลเซิร์ฟเวอร์ดูแล network คนกลุ่มนี้จะน้อยลงนะครับ ส่วนในเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งติดตั้งซอฟต์แวร์ ไม่ต้องมา install ซอฟต์แวร์ในเครื่อง user ต่างๆ เพราะ Cloud Services เนี่ยเปิดให้บริการการใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ บนอุปกรณ์มือถือของคุณได้นะครับ บนคอมพิวเตอร์ของคุณได้โดยที่ไม่ต้อง installation เลยนะครับ อันสุดท้ายที่เราคิดว่าเราจะลด cost ได้อย่างมหาศาลทางด้านในเรื่องของ Cloud Services เนี่ยก็คือในเรื่องของ Infrastructure ครับ Infrastructure ตรงนี้ที่เราจะลดได้ก็คือจำนวนของเซิร์ฟเวอร์ที่มีน้อยลงจำนวนของ Network Equipment ที่มีน้อยลงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดสำคัญของ SME ที่จะลงทุนใน Cloud Services ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยเราทราบถึงข้อดีของ Cloud Services ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของข้อเสียของ Cloud Services บ้างนะครับ ข้อเสียของ Cloud Services นะครับ ผมตั้งชื่อ topic ตรงนี้ไว้ว่าเป็น Hidden Agenda in Cloud Services ซึ่งหลายๆ คนก็จะพูดแต่ข้อดีนะครับ แต่คราวนี้เราจะมาดูข้อเสียของ Cloud Services บ้าง ว่า Cloud Services เนี่ยมีข้อเสียอะไรนะครับ ข้อแรกเลยครับในเรื่องของ Data Security แล้วก็ Data Privacy นะครับ มีท่านไหนไหมครับที่อยากจะฝากข้อมูลอันสำคัญของคุณไว้กับคนอื่น นี่แหละครับเป็นโจทย์ที่เราจะต้องมานั่งแก้กันว่า เอ๊ะ การเราฝากข้อมูลสำคัญไว้กับคนอื่นเนี่ย คนอื่นแอบมาดูได้ไหม คนอื่นแอบมารู้ข้อมูลของเราได้ไหมนะครับ ส่วนที่2ครับในเรื่องของ Cloud Services ที่มีข้อเสีย ก็คือในเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูล การดึงข้อมูลมานะการ Export ข้อมูลออกไป การโหลดข้อมูลอัตโนมัติเข้าระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งตรงนี้จะทำได้ยากในระบบคอมพิวเตอร์ที่เป็น Cloud Services รวมถึงการ integrate นะครับ อย่างเช่น เรามีข้อมูลหนึ่งอยู่ในส่วนงานหนึ่ง ข้อมูลหนึ่งอยู่ใน Cloud Services เราจะเชื่อมต่อกันได้อย่างไร ตรงนี้จะเป็นคำถามอยู่ในเรื่องของ Cloud Services นะครับ อีกอันหนึ่งครับที่ท่านผู้ชมจะต้องทราบก็คือ Cloud Services เนี่ยนะครับไม่ได้มาฟรีนะถึงแม้ว่า Gmail Hotmail ที่เป็น Cloud Services เนี่ยทุกคนจะได้ใช้ฟรี แต่ถ้าเกิดเป็นซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันตัวอื่นๆเนี่ยนะครับทุกท่านจะต้องเสียเงินในค่าใช้จ่ายตรงนี้ และส่วนใหญ่คิดเป็นค่าเช่า นั่นหมายความว่าท่านจะต้องจ่ายเงินตรงนี้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนทุกปีต่อไปนะครับซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายอย่างไม่จบสิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียที่เราจะต้องมาพิจารณาว่าต้นทุนที่เรา save ไปนะครับกับค่าใช้จ่ายตรงนี้มันคุ้มกันหรือเปล่านะครับ อีกอันสุดท้ายครับที่ผมจะมุ่งเน้นประเด็นตรงนี้ก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ยแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับที่เป็น Cloud Services เนี่ยยังมีทางเลือกให้เราน้อยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันทาง ERP Application Specialist ต่างๆนะครับก็ยังไม่มีทางเลือกให้เรามากนักนะฮะ รวมถึงการ customize แอปพลิเคชันให้สอดคล้องกับองค์กร ที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้งาน ตรงนี้เนี่ย Cloud Services ก็ยังเป็นคำถามอยู่ นะครับ ท่านผู้ชมครับ เนื่องจากว่า Cloud Services เนี่ยมีประโยชน์อันมหาศาลนะครับ ดังนั้นเนี่ยทางเราเนี่ยก็ต้องพยายามมาหาดูว่าข้อเสียต่างๆเนี่ยเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ ข้อแรกที่เราจะต้องแก้ปัญหาคือในเรื่องของข้อมูลที่เป็นความลับนะครับ ข้อมูลที่เป็นความลับเราจะแก้ยังไงดีนะครับ อันแรกเลยเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องให้บริษัทที่ทำหน้าที่ของ Cloud Services เนี่ยที่เป็นผู้ให้บริการเนี่ยนะครับไปได้รับนะฮะ Certificate หรือ Certify จากองค์กรนานาชาตินะครับ อย่าง Standard ISO เป็นต้นนะครับ หรือไม่ก็ต้องเป็นลักษณะของ Government Trusted Site ก็คือเป็นหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้ามารับรองว่า ข้อมูลของท่านเนี่ยจะปลอดภัยและก็ไม่มีใครมาแอบดูนะฮะอันนี้คือข้อแรกที่เราสามารถจะแก้ในเรื่องของปัญหาทางด้านการ ข้อมูลที่มีความลับนั่นเองนะครับ อันที่2นะครับที่เป็นในเรื่องของข้อมูลที่เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนระหว่างระบบ หรือการ integrate เข้ากับระบบอื่นๆนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ได้มี Third Party นะมีซอฟต์แวร์ plug in เข้ามาหลายอย่าง ที่เข้ามาซื้อซอฟต์แวร์ตัวนี้มาติดตั้งใน Cloud Services แล้วคุณสามารถจะ Exchange ข้อมูลกับระบบอื่นๆได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีมากขึ้น แนวโน้มในการที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลบน Cloud เนี่ยจะสูงขึ้นนะครับ อีกอันนึงครับก็คือในเรื่องของ Service Fee นะครับ Service Fee ตรงนี้ต้องเราดูให้ดีๆนะครับ ดูให้ดีๆว่า Service Fee เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะ based on การใช้งานหรือ based on จำนวนของ user นะครับ ถ้าเรามีจำนวนของ user น้อย มีการใช้งานน้อย Cloud Services เนี่ยได้เปรียบนะครับ แต่ถ้าเกิด เรามีการใช้งานอย่างมหาศาลนะครับ ธุรกิจเรามีจำนวน user ที่เยอะ มีการใช้งานข้อมูลที่มหาศาล Cloud Services เนี่ยเมื่อเทียบกับต้นทุนแล้วเนี่ยอาจจะแพงกว่า Infrastructure หรือแพงกว่า Server ที่คุณจะซื้อเข้ามาในระยะ long term นะครับ และอันสุดท้ายครับในเรื่องของการ Customize Application ต่างๆนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเริ่มมีแอปพลิเคชันที่อนุญาตให้คุณแก้ไขแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ขององค์กรคุณได้ โดยที่คุณสามารถจะสร้างแอปพลิเคชันเองได้ สร้างหน้ากากกี่กรอกข้อมูลเองได้ แล้วก็เป็น Cloud Services ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวโน้มและทิศทางที่ SME จะมาใช้ในเรื่องของ Cloud Services ต่อไป ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราได้มาเรียนรู้ถึงประโยชน์ของ Cloud Services โดยเฉพาะกับธุรกิจที่เป็น SME นะครับ ข้อดีข้อเสีย ข้อควรในการพิจารณาว่าเราจะใช้ Cloud Services ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็คงขอสรุปไว้เพียงเท่านี้ ในครั้งต่อๆไปรายการ NIDA IT Square จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้ท่านผู้ชมคอยรับชมติดตามกันต่อไป วันนี้กับผมขอกราบลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ